เอาละครับเพื่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมผมจะกาว Gaming Fishing นะครับวันนี้ผมจะ มาแนะนำการใช้สายเอ็นนะครับนะสำหรับสายรอบ bait casting นะครับนะ ก็ เนี่ยครับผมใช้อยู่ Curado ตอนนี้ก็เป็นสายเอ็นราคาถูกๆครับ20 บาทแต่ข้อเสียคือมันจะเป็นขุยง่ายหน่อยนะ อันนี้มันจะเป็น เนี่ยครับสายจากร้านทุกอย่าง20 บาทเลย ถูกมากนะแล้วก็ได้หน้าตัดที่ค่อนข้างใหญ่ นะ แรงดึงตัวนี้15กิโลนะครับ15กิโลครึ่งเกือบ16เลยนะครับหน้าตัดจะอยู่ที่ 4.0 มิลลิเมตรนะครับ นะ ก็เป็นสาย เอ็นนะครับวัสดุผมไม่มั่นใจว่าเป็นไนลอนหรือว่าเป็น monofilament หรือเป็นอะไรนะผมไม่มั่นใจนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะได้ผลงานไหมกับชุดสายเอ็นวันนี้ครับผมไป
เอาละครับก็วันนี้ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างนอกแล้วนะครับแสงอาจจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วเท่าไหร่นะครับนะ เห็นแล้วเริ่มเห็นแล้ว ก็นะครับสายเอ็นนะ สายเอ็นนะครับเป็นสายเอ็นไนลอนเนาะก็เราจะไปลองดูว่าสายเอ็นไนลอนเนี่ยเรา จะตีได้ดีแค่ไหนนะเราก็ไปดูแล้ว มืดอ่ะ <laughs> เอาละครับก็ เหนือครับ เราไม่เห็นตัวไม่เห็นตัว ขอตีไปแต่ทีเด็ดไหมอ่ะ ติดสายไฟครับ ด่านแรกของเราคือสายไฟนะครับ สายไฟ ครับข้อเสียของเอ็นนะเราต้องคุมมันสักหน่อย และเวลามันติดต่อผมบอกเลยโอ้โห เตรียมลุ้นได้เลยอ่ะว่ามันจะดีดเข้าหน้าหรือเปล่า และมือใหม่นะครับแนะนำว่าให้การ casting นะครับ การ casting ด้วยสายเอ็นเนี่ยแนะนำให้เลียสายสักหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะท่าอะไรก็ตามนะครับเนี่ยเลียสายให้มันแน่นกว่าสายชนิดอื่นหน่อยนะครับ ตีดีนะครับส่วนตัวผมชอบนะข้อดีคือมันลื่น สายเอ็นเนี่ยมันมีความลื่นในตัวครับมันตีออกง่าย มันส่งเหยื่อได้ไกลแต่ว่าถ้าสายใหญ่ไปก็ไม่ดีนะถ้าสายใหญ่นี่ต้องไปเล่นกับพวกรอกทะเลรอก jigging รอกหน้าดิน spinning bait casting อะไรก็ว่าไปครับ ยกสูงหน่อยนะครับ เน้นชัวร์ๆไว้ก่อนว่าจะไม่ติดอะไรอ่ะ
10 ล้านปีผ่านไป
เอาละครับก็ มาลองดูนะครับ นี่ครับข้างหน้าเลย อุ๊ย โอ้โห นี่ กัดอยู่ข้างหน้าเลยครับ โอ้โห แหมกัดอยู่ข้างหน้าเลยครับเมื่อกี้ท่านผู้ชม โอ้อุ๊ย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  อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยหัวจัด หัวจัดครับ แหมมันจะเอาให้ได้ครับท่านผู้ชม กัดสองรอบเลยนะครับ อุ๊ยอุ๊ยรอบสามอุ๊ย อุ๊ย อุ้ย อุ้ยสามรอบครับ โหดเกิน รอบสี่ครับรอบสี่รอบสี่ อุ้ยโหดเกินนะผู้ชม สามรอบติด อุ้ย อุ้ย สี่รอบติดครับ ห้ามีห้าไหม มีห้าไหม มีห้าอุ้ย อุ้ยห้ารอบติดครับ ห้ารอบติด ตัวเล็กนะ <laughs> คอนเทนต์ใหม่ คอนเทนต์ใหม่ ปลาดุครับปลาดุ โอ้ยสี่ห้ารอบติด อุ้ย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  อุ้ยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ชม ท่านผู้ชม หัวจัด หัวจัด โอ้โห กัดอย่างโหด รอบนี้มาโหดครับ เสียวมันตามมากเลย ผมว่าถ้ามันตามนี่น่าจะดุน่าดูเลยนะ มาเราลองดู ว่ามีตัวกัดนะครับ
รุ่นดังอ่ะแพงที่ขาย คันหนึ่ง แต่บางคนหัวดีนะมันไปเอาแบบเศษรถมา
ซื้ออะไร
มาแต่งใหม่อ่ะ
เนี่ย
มาขายอ่ะ
กูจะขอซื้อหน่อยสัก20,000เลย
ไม่ใช่
อาจจะไม่เห็นช็อตปลากัดนะครับเพราะมันเป็นมุมอับนะ
ทำไม่ดี
อุ้ย เรียบร้อยครับเรียบร้อย โอ้ยจิ๋วไอ้จิ๋วไอ้เหี้ยลงไปแล้ว <laughs> ลงไปแล้วท่านผู้ชมโอ้ยเสียดาย ไม่เป็นไรครับก็ได้เห็นตัวอยู่ว่ากัดนะโอ้โห <laughs> ตัวจิ๋วนะครับ แม่ เสียดายมากครับ เดี๋ยวลองริมนี้ดู อาจจะไม่เห็นช็อตปลากัดนะครับเป็นมุมอับเหมือนเดิม กี้คือแบบว่า <laughs> โอ้เสียดายครับ แต่ได้เห็นตัวอยู่กัดนะครับแม่ หลุดไปแล้ว <laughs> ตัว2 นิ้วอยู่แต่คอนเทนต์อยู่ <laughs> นะครับก็ เราจะมาลอง สิ่งนี้ดู นี่ครับ นี่ครับ ต้องระวังให้ดีพวกต้นไม้มีหนามนะ สาย N กับสาย PE เนี่ยพวกเชือกตกปลาเนี่ยข้อเสียเลยครับไม่ถูกกับต้นไม้ประเภทที่มีหนาม ทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็น
มึงเชลซีไม่มีหน้าต่อเลยวันนั้นน่ะมีแต่เลี้ยวภูลมีไปครึ่งลูก
อาจจะไม่เห็นช็อตปลากัดนะครับมันมุมอับมากๆเลยเนี่ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดซ้ำกัดซ้ำครับ โอ้โห กัดซ้ำสองรอบเลยครับไม่ เดี๋ยวลองใหม่ครับลองใหม่ อุ้ยยังโหดครับ โหดมาก สองสามรอบติดเลยครับ อุ้ยอุ้ยป่าไปแล้วครับ กัดโหดมากครับ อาจจะไม่เห็นช็อตปลากัดนะครับต้องขออภัยด้วยมันเป็นมุมอับนะครับ อุ้ย ปลาคลองนี้ดุมากครับท่านผู้ชม กัด 2-3 ทีติดนะครับไม่หนีด้วยกัดซ้ำโอ้โห โหดจริงๆครับปลาคลองนี้ อุ้ย เรียบร้อยกิ่งไม้แห้งครับ ไม่รู้ว่าเราจะรอดไหม แต่ต้องค่อยๆนะครับ โอ้ยรอดครับรอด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  ครับ อุ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยครับโอ้ย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ โอ้ย เรียบร้อยครับ ไม่ ได้หนึ่งแต้มครับ กบยางธนกรนะครับนี่ ครับ ผลงานนะครับกบยางเกมมิ่งฟิชชิ่งนะครับโอ้โห สายเอ็น พันแล้วครับเดี๋ยวเราต้องไปหาจุดปลดปลาก่อน พันแล้วครับโอ้โห มาพันจังหวะเหยื่อ กำลังเกิดอาการช็อกนะ ได้แล้ว <laughs> เอาไหมตัว20 <laughs> นี่ครับผลงานโอ้โหวันนี้ได้แต้มครับอ้วนตับเลยโอ้โห ช่อนหมูนะครับอ้วนตับเลยอ่ะ โอ้ยแรงดีครับแรงดี แหม งวดนี้ครับได้แต้มนะครับ ได้คอนเทนต์แล้วครับ กัดคอปากเต็มๆครับนี่ เดี๋ยวจะปลดก่อน วางกันเนาะ เพิ่งไปครับ โอ้ย ช่อนหมูครับ กัดโหดมาก สายเอ็นครับเป็น คือเราไม่จำเป็นต้องวัดแรงนะเพราะว่า ตัวสายเอ็นมันจะมีความยืดนะครับ มันทำให้เป็นตัวสปริงนะ จะทำให้เหมือนเป็นระบบสปริงในตัวเลยนะครับคือเราแบบวัดเบาๆมันก็จะเป็นระบบเด้งให้เราเลยนะ คือข้อดีครับของสายเอ็นถ้าเป็นสาย PE นะครับมันจะมีแรงตึง ที่สูงกว่าแรงยืดนะครับนะ แรงสปริงมันจะน้อยกว่าคือเราจะต้องหวดแรงหน่อยปลาอาจจะหลุดแล้วก็ปลาบาดเจ็บแล้วเขาอาจจะตายได้นะ อันนี้เราก็ถือว่าเรารักษาปลาด้วยในเวลาเดียวกันนะครับนะ โอ้โห เมื่อกี้ตีต่อไม้พอดีกัดตุ่มไปเลย <laughs> ครับ ก็เดี๋ยวเรา ต้องแก้ฟู่ก่อนนะครับ เมื่อกี้จังหวะฟู่พอดี แต่ข้อเสียนะครับเวลาสายเอ็นมันติดตอนไม้นะครับเตาอะไรพวกนี้ ถ้าอยู่ติดถนนเป็นไปได้ผมยังไม่อยากให้ค่อยดึงนะครับเพราะว่ามันมีแรงสปริงที่สูงนะครับ มันอาจจะไปโดนรถโดนอะไรของคนอื่นได้แล้วเราอาจจะได้เสียตังค์นะครับ <laughs> ปลาตัวละเป็น 7-8 พันนะ ก็เดี๋ยวไปลุยหมายหน้าครับ ลองเรื่อยๆดูนะครับแบบเปลี่ยนซ้ายขวา ไม้เนี่ย คนเรานักตกปลาไม่มีคำว่าสตาร์ครับ โอ้ฟู ฟูครับ ลืมคุมสาย แหม นะครับ ก็ถ่ายรูปคือจบเลยนะครับนะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปดูผลงานรูปกันครับ